ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตรวจแปลงนาครับพี่น้องนะครับ ข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นข้าว เหนียวนาปังครับพี่น้องนะครับ อายุ ตอนนี้อายุ สามสิบวันครับพี่น้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปแล้ว สามมือแล้วครับพี่น้องนะครับสามมือแล้วนะครับ นะครับ อัตราการ ใส่ปุ๋ยกับใส่ยู นะครับ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ หรือปุ๋ยไนโตรเจน นะครับนะครับพี่น้อง ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยเป็นปุ๋ยที่เคลื่อนที่ได้ ในดินครับพี่น้องก็คือเฮาหว่านไปแล้วเนี่ยเขาสิซึมลงดินแล้วก็สิเดินทาง นะครับ ไป ไปได้ในในพื้นดินเพราะว่าเขามีประจุลบครับพี่น้องเขามีประจุลบนะครับ แล้วก็ สามารถ เคลื่อนที่ได้ในพืชก็คือพืชสามารถที่จะดูดนะครับ พี่น้องดูดเอาปุ๋ย เข้าสู่ ลำต้น ทางรากแล้วพี่น้องนะครับ ก็เรียกว่าปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ เป็นปุ๋ยที่เคลื่อนที่ได้ นะครับทั้งในดินแล้วก็ในลำต้นพืชนะครับ พี่น้องนะครับ หลักการใส่ปุ๋ย ยูเรียหรือปุ๋ยไนโตรเจนนะครับพี่น้องซึ่งช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของลำต้นและใบนะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นว่าให้ ให้ใส่หน่อยนะครับพี่น้องนะครับใส่อยู่ประมาณ อัตราสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าปุ๋ยมันจะเบิดเร็วนะพี่น้องการดูดไปใช้ของพืชค่อนข้างเร็วนะครับการซึมลงดินค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะครับ ครับปุ๋ยอยู่ในรูปของปุ๋ย ยูเรียหกศูนย์ศูนย์นะมันเป็นลักษณะ ของอยู่ในรูปของออกไซด์แหละพี่น้องการ คือมันมันมันสิเกิดการระเหย ระเหยเร็วนะครับพี่น้องนะครับมันจะมีไนโตรเจนอยู่ในรูปของฟอสเฟตก็มีพี่น้องแต่อันนี่มันอยู่ในรูปของ ออกไซด์มันปุ๋ยยูเรียคือเปิดถุงไว้พี่น้องรู้เลยว่า มันสิระเหยนะพี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นนะครับเขาเอิ้นว่าปุ๋ยอยู่ในรูปของ ออกไซด์นะครับพี่น้อง ถ้าถ้าอีกตัวหนึ่งที่ละลายได้ค่อนข้างดีนะครับก็เอื้อนอยู่รูปคลอไรด์ครับพี่น้องจัง พวกเกลือนะพี่น้องนะเกลือ นะครับจังพวกเกลือเขาเรียกอยู่ในรูปของคลอไรด์นะครับ ถ้าอยู่ในรูปปูนเขาก็อยู่ ในรูปของคาร์บอเนตครับพี่น้องหรือในรูปของฟอสเฟตนะพี่น้องนะครับเป็น เอา ตัวคาร์บอเนตหรือฟอสเฟตนะครับไปนะครับไปเคลือบ นะครับปุ๋ยไนโตรเจน อีกที่นึงครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากที่พี่น้องเขา ใส่นะครับก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียหกศูนย์ศูนย์พี่น้องเพราะว่า นะครับ การ เปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนมันสูงพี่น้องนะครับเปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนมันมันสูงนะครับ นะครับแล้วก็ถุงเนื้อมันกะหว่านได้ หลายไร่แหละครับพี่น้องแล้วก็มันสำคัญก็คือมันเห็นผลเร็วคือปุ๋ย ยูเรียหกศูนย์ศูนย์เนี่ยพอหว่านปุ๊บเนี่ยนะครับพี่น้องมันแตกโต นะครับ ละลาย เร็วซึมลงดินเร็วนะครับพี่น้องนะครับ ทำให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ ได้ค่อนข้างเร็วนะครับพี่น้องได้ค่อนข้างเร็วนะครับ มันก็เลยเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ราคา ราคาเทียบกับ อ่าปุ๋ยอย่างเช่นเฮาเฮาใช้ปุ๋ยสูตรนะครับ ที่เป็นสูตรเช่นยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์นะพี่น้องนะครับ นะครับปกติปุ๋ยยูเรียสอบหนึ่งก็ใช้อยู่ประมาณผมใช้อยู่ห้าไร่นะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยสูตรก็อาจจะต้อง ใช้อยู่ประมาณสอบหนึ่งใช้อยู่ นะครับสามไร่นะพี่น้องนะครับสามไร่นะครับ นะครับหลักการใช้ปุ๋ยยูเรีย หกศูนย์ศูนย์ก็คือเนี่ยพี่น้องก็คือ นะครับหว่านอัตราสักสิบกิโลกรัมต่อไร่แล้วพี่น้องหว่านน้อยๆแต่ว่าหว่านบ่อยพี่น้องนะครับอาจจะเนี่ยสิบห้าวัน นะครับ ผมว่าสิบห้าวันผมอาจจะต้องลง ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงพี่น้องนะครับสิบห้าวันใส่ปุ๋ยอีกอีกรอบนึงนะครับ นะครับใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะครับ ปีนี้แผนการ ทำนาก็คืออาจจะ อาจจะใส่ปุ๋ย นะครับ สามรอบพี่น้องนะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยอายุหนึ่งเดือน ใช้ปุ๋ยยูเรียหกศูนย์รอบที่สองก็นะครับ นะครับจะใช้ปุ๋ยยูเรียอีกรอบนึงพี่น้องหกศูนย์ศูนย์อีกรอบนึงนะครับ ตอนอายุข้าวสี่สิบห้าวันแล้วก็ตอน นะครับตอนข้าวอายุ หกสิบวันนะที่ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรพี่น้องปุ๋ยสูตรที่ผมตั้งใจที่ใส่ก็คือเป็นสูตร สิบห้าห้ายี่สิบห้าครับพี่น้องนะครับก็คือเน้น เน้นตัวท้ายสูงๆหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่า ตัวแรกกับตัวที่สองกับนะครับ ให้มีแน่นะพี่น้องนะครับเพราะว่า นะครับเขาก็ต้องการต้องการใช้คือกันนะพี่น้องนะครับก็คือ ปุ๋ยสูตรใช้ช่วง นะครับก่อนข้าวออกรวงสามสิบวันนะครับพี่น้องหรือเขาเรียกปุ๋ยรับรวงพี่น้องนะครับ เขาเรียกปุ๋ยรับรวง ใส่ก่อนข้าว ออกดอกนะพี่น้องออกดอกออกออกรวงนะครับสามสิบวันนะครับพี่น้องนะครับก็คือ จะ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 ใส่ตอนเข้าอายุหกสิบวันนะพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ ที่ใส่ตอนข้าวอายุหกสิบวัน เพราะว่าตอนเก้าสิบวันนี้ข้าวก็จะออกรวงได้พี่น้องนะครับปุ๋ย นะครับข้าวนาปังนี่นับมือเลยพี่น้องว่าแต่มันพอน้ำพอปุ๋ยเขาก็จะ เจริญเติบโตนะครับ นะครับเจริญเติบโตตามระยะเวลาของเขาได้พี่น้อง เนี่ยพี่น้องมันน้ำมันแห้งไว้พี่น้องเลยนี่นะครับแค่พอได้มาสองสามมือพี่น้องนะว่า ว่าใส่ปุ๋ยแล้วนะครับว่าที่มาดึงน้ำวันเสาร์อาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์ นะครับที่ลงมาตรวจแปลงนาก็เลยเอาเครื่องสูบน้ำมาดึงน้ำเลยพี่น้องเพราะว่า เขื่อนโน้นขวาวนะครับตอนนี้เขาระบายน้ำ นะครับ ระบายน้ำลงไอ้ คลองชลประทานฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับพี่น้องและคลองชลประทานฝั่งฝั่งขวานะครับ คลองชลประทานฝั่งซ้ายก็ ไปทั้งพุ่นละพี่น้อง ตำบล กุดเลาะนะครับพี่น้อง นะครับมีทั้งหมดสิบห้าสายแยกว่าพี่น้องนะครับพื้นที่การเกษตร สองหมื่น ไร่นะพี่น้อง ส่วนคลองระบายน้ำฝั่งขวาก็ไปทั้งบ้านเมืองเก่าพุ่นละพี่น้อง นะครับไปทาง ตำบล ตะบันเดือพี่น้องนะครับ ระยะทางก็สาม สามสิบกิโลว่าพี่น้องนะครับมีคลองซอยทั้งหมดสิบสายนะครับ แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรก็ครอบคลุม สองหมื่น ไร่ครับพี่น้องนะครับนี่ เนี่ยพี่น้องนะแปลงนี่ มันปรับได้ระดับแล้วพี่น้องน้ำสำใดสำนึงเนี่ยมันมันก็เลย ทั่วถึงพี่น้องแล้วก็พี่น้องเขาฟังบน ฟังบนก็น่าจะมีสูบน้ำหาด ลงมาหน่อยนึงมันก็เลยซึมลงมาหนีพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับพี่น้องแล้วก็นี่ฟังนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันออกเหลืองๆเนี่ยก็คือน้ำมันแห้งไว้น้ำมัน บ่ได้บ่ได้ขังบันไดนะพี่น้องเนี่ยครับนี่นะครับน้ำมัน น้ำมันบ่ได้บ่ได้ขังบันไดนะครับ สงสัยสงสัยที่ดึงน้ำเช้าถึงเย็นเนี่ยสงสัยอาจจะบ่พอพี่น้องมื้อนี้ขั้นนั้นก็ที่ดึง ดึงน้ำยามมื้อคืนน้ำพี่น้อง ดึงอัดให้มันพอเลยนะครับ มัน เพราะว่าเรามันสองแปลงแปลงแปลงบนนี่สิบไร่แปลงล่างก็แปดไร่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวขอดูน้ำในลำคลองก่อนพี่น้องมันที่พอให้ดึงบ่ แป๊บเดียวพี่น้องครับนี่น้ำแห้งเลยเนี่ย บ่ได้มาดึงน้ำ นะครับ สี่สี่มือสี่หามือพี่น้องครับนี่เพราะดึงครั้งสุดท้ายตอนดึงวันวันเสาร์พี่น้องเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้วันศุกร์ครับพี่น้องครับนี่ แป๊บเดียวน้ำแห้งเลยพี่น้องเพราะฉะนั้น ก็คงจะดึงอัดให้มันพอเลยพี่น้องนะเพราะว่าดูสภาพแล้วเนี่ยน้ำ น้ำมันชี หน่อยพี่น้องเพราะว่าเขาปิดประตูน้ำลงพรมประตูน้ำน้ำโน้นขวาวลงพรมเนี่ยมีทั้งหมดสี่บาน พอเพิ่นปิดปั๊บปิดประตูน้ำระบายลงพรม นะครับ น้ำก็จะขึ้นไปคลองซอยได้พี่น้องนะครับ ยินข่าวว่าเพิ่นเพิ่นที่เปิดคลองซอยช่วงนี้พี่น้องนะครับ อาจจะถึงสิ้นเดือนนะพี่น้อง วันนี้วันที่ สิบเจ็ดนะพี่น้องนะสิบเจ็ดนะครับ นะครับ หลังจากที่เพิ่นเปิดไป ให้พี่น้องเฮานะครับ อยู่ไอ้คลองซอยได้เฮ็ด นะครับ ได้ทำนาปังวานเขาแล้วมันก็ ตอนนี้ประมาณหนึ่งเดือนพี่น้องมันต้องสูบน้ำเขาแปลงนาแล้วนะครับ เพื่อทำการ นะครับ ขังนะพี่น้องขังแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น มันสลับกันพี่น้องระหว่างเปิดไอ้ลง ลงลำน้ำพรมนะครับ พี่น้องลงลำน้ำพรมนะครับ กับไอ้เปิด ไปคลองชลประทาน นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่น้องมันสลับกันนะครับ หลังจากที่ คงประมาณสิบมื้อนะพี่น้องนะครับ คงน่าจะประมาณสิบมื้อเปิด นะครับ ลง ลงคลองซอยแล้วอีกสิบมื้อยังก็สิลง นะครับลำน้ำพรมนะครับพี่น้องนะครับเฮา เขาเฮาใส่ปุ๋ยแล้วนี่ตามหลักมันก็คือมันต้องบ่ให้ขาดน้ำพี่น้องครับนี่นะครับ ต้องบ่ให้ขาดน้ำต้องให้ให้น้ำขัง นะครับมื้อนี้สงสัยที่ ดึง ให้เต็มที่ว่าพี่น้องมื้อนี้นะครับ ดึงตอนปกติดึงเช้าแล้วก็เย็นนะเครื่องเข้าบ้าน อาจสิบ่พอพี่น้องเอ้ยยาน้ำบ่พอนะครับ เนี่ยสังเกตเบิ่งนะครับถ้าเกิด ข้าวขาดน้ำมันก็สิเป็นสิล่ะพี่น้องมันก็สิออกเหลืองๆนะครับเพราะว่า น้ำบ่พอนะครับ แต่การทำนามันก็มีสองสูตรอยู่พี่น้องมันก็ว่าสูตรหนึ่งก็คือขังเลยนะครับ ขังขังน้ำยาวเลยพี่น้องนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร นะครับเปียกแน่แห้งแน่พี่น้องครับนี่นะครับเปียกแน่แห้งแน่ นะครับเพื่อให้ราก ของต้นข้าวเจริญเติบโตเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ให้ให้เลือกข้าวข้าวจะได้แตกกอได้พี่น้องนะครับ สูตร นะครับสูตรเปียกแน่แห้งแน่เป็นการหลอกหลอกหลอกเข่าพี่น้องนะครับ เป็นการหลอกต้นข้าวให้รากเขาได้รับออกซิเจนนะครับ พี่น้องแล้วก็ นะครับได้รับออกซิเจน แล้วก็ให้ข้าวมันแตกกอเนี่ยพี่น้องครับนี่ให้รากแข็งแรงนะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแปลงนาสภาพ ภูมิศาสตร์ของนาเฮาล่ะพี่น้องอันนี้ปัญหาของเฮาก็คือว่า น้ำนะพี่น้องเฮาย่านน้ำที่บ่พอนะครับเนี่ยน้ำที่บ่พอ น้ำขาดแคลนก็สิอัดน้ำขึ้นพี่น้อง นะครับสิอัดน้ำขึ้นให้มันพอเพียงเพราะว่า นาเฮามีสองแปลงนะพี่น้องสูบน้ำจุดเดียวนะครับสูบแปลงถึงให้มันเต็ม นะครับน้ำก็จะซึมลงไปแปลงด้านล่างนะพี่น้องนะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ มองนี่มันก็สูงพี่น้องนะที่เคยบอกให้พี่น้องฟังก็คือว่า มันปรับนะเราปรับยังไม่ได้พี่น้องนะครับปรับมาสามรอบแล้วนะก็ยังบ่เสมออยู่นะครับ เหลืออีกประมาณ นะครับเครื่องผานอะไรพี่น้องนะครับเครื่องผาน รถไถนะครับ นะครับเครื่องผานรถไถ นะครับเดี๋ยวดูแรงนี่ว่าจะเฮ็ดให้มันได้พี่น้องนะครับ อย่างหน่อยให้น้ำมันฮอด บริเวณ แปลงให้เขินนะพี่น้องนะครับแปลงที่มันสูงอยู่นะครับต้อง นะครับพี่น้องเดินดูแปลงนานี่เป็นนานาเขียนพี่น้องนี่นะครับข้าวกำลัง ออกนอแตกนอพี่น้องนี่โอ้เกิดดีพี่น้องครับนะเกิดดีพี่น้องนะครับ เกิดดีเกิดดีนะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับอายุ สามสิบวันนะครับใส่ปุ๋ย นะครับยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับพี่น้องนะครับมามาเดินตรวจแปลงนะครับ เดินตรวจแปลงนะครับ ส่วนแปลงแปลงด้านล่างก็เป็นข้าวเหนียว นะครับ กขสิบสี่ครับพี่น้องเนี่ยแปลงทางด้านด้านซ้ายมือนะครับ ก็ ดูจาก สายตาแล้ว นะครับ แปลงทางซ้ายมือนี่สีบางก็น้อยนึงอยู่พี่น้องนะครับ บางคนก็ว่าซ้ำเนี่ยพอดีพี่น้องนะครับ แต่บางคนก็มักทางขวามือว่ามันหนาแน่นดีพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลพี่น้อง แปลงบนนี่คือเฮาเฮาเฮานี่สูบน้ำเขา เขาแปลงนี่ก่อนพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำเขาก็จะไหลก็แปลงล่างเพราะว่าแปลงล่างนี่รอน้ำซึมลงไปได้พี่น้องครับนี่รอน้ำซึมลงไปนะครับ รอน้ำซึมลงไปนะครับ แล้วก็ปุ๋ย นะครับ เมื่อว่านเขานานี่ ปุ๋ยก็ต้องเปลืองได้พี่น้องครับนี่นะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย แปลงบนพื้นที่สิบไร่นี่หลายเติบอยู่พี่น้องนะครับ ถ้าใส่แปลงแปลงล่างใส่มือนี่สองถุงนะครับ แปลงบนนี่ ต้องใส่สามถุงครับพี่น้อง เพราะว่าข้าวหนากว่ากันนะครับ พื้นที่หลายกว่ากันนะครับ พี่น้อง เดินตรวจแปลงอันนี้เป็นหญ้าขนครับพี่น้องนี่นะครับ หญ้าขนก็คือเราต้องกลน นะครับ ต้องกลหากมันออกสิแหละพี่น้องมันยังค่อยสิ ค่อยสิตายพี่น้องมาตัด ตัดแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ขึ้นไหมพี่น้องครับถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่ ดับแนวพี่น้องว่าต้องบางคนก็เอายามาฉีดอันตรายนะพี่น้องยาเป็นยาดูดซึม อันตรายต่อ นะครับต่อเฮานี่แหละพี่น้องคนเฮ็ดนาบ่มีไผมาย่างดอกก็มีแต่เฮาเนี่ยย่างนะครับมันก็จะดูดซึม นะครับ เข้าผิวหนังเฮานี่แหละพี่น้องถ้าเกิดมีแผลน้อยเดียวนี่อักเสบ เรื้อรังเลยพี่น้องนะครับ เขาเรียกว่า พิษจากการใช้ สารเคมียากำจัดวัชพืชนะพี่น้องนะครับ ยิ่งเป็น สารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมนี่อันตรายพี่น้องเลยนะครับ ผู้ใดที่ เคยใส่นะครับ นะครับให้ระวังเลยพี่น้องนะครับ อันตรายนะครับ เดินตรวจแปลงนาพี่น้องข้าวเหนียว นี่สันป่าตองหนึ่งพี่น้อง หนาแน่นพี่น้องครับนี่ นะครับหนาแน่นหนาแน่นนะครับ ส่วนแปลง แปลงนี่เป็นข้าวเหนียวกกหกพี่น้องนี่กกหกครับนี่ นะครับนะครับ ลองดูพี่น้องนะครับ ปีที่แล้วนะครับ แปลงล่างนะครับได้พื้นที่แปดไร่ได้ข้าวห้าตันห้า แปลงบนพื้นที่สิบไร่ได้ข้าว แปดตันห้ารวมทั้งสองแปลงก็ นะครับสิบสี่ตันพี่น้องนะครับ มาดูปีนี้ดูครับว่านะครับผลผลิตเนี่ย ที่ได้หน่อยหรือได้หลายหรือได้ซ้ำปี ที่แล้วบ่นะครับ พี่น้อง นะครับ มาเดิน ตรวจดูแปลงนาพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ก็ทำตาน้ำให้พี่น้องครับนี่นะครับ นี่สันป่าตองแน่นตึ๊บพี่น้องเลยนี่นะครับแน่นตึ๊บเลยนะครับ มาดูทางซ้ายมือ กขสิบสี่พี่น้องครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับกขสิบสี่ครับนี่ครับออก บ่หนาบันไดพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวปีหน้าอาจจะเพิ่มพันธุ์กระปลูกก็ได้พี่น้อง นะครับแปลงแปดไร่ใช้พันธุ์กระปลูกสองร้อยกิโลพี่น้อง แปลงบนนี่ใช้สองร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้องครับนี่นะครับ อาจจะต้องเพิ่มแปลงล่าง นะครับ แต่ถ้าเกิด เขามันเกิดดีปันนาดีนะพี่น้องนะครับ นะครับเขาใส่อัตรายี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เนี่ยมันก็ นะครับเขาก็เกิดดีหนาอยู่แล้วพี่น้องอันนี้นะครับ นะครับ บางส่วนก็เกิดจาก นี่แหละพี่น้องเขาอาจจะงอกบดีแน่การปั้นน้ำแน่ส่วนประกอบพี่น้องนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูพุ่นละพี่น้องตอนเกี่ยวนะครับ นะครับเขา เขาบางนะครับ ไม่ได้หนาหลายนะครับ การเจริญเติบโตเขาแตกกอก็สิดีพี่น้องนะครับ นะครับ รวงก็จะแน่นหนาน้ำหนักดีพี่น้องส่วน นะครับหนาหนานี่มันต้องดูแลรักษา ปุ๋ยต้องถึงน้ำต้องถึงพี่น้องค่อยๆจะได้ ผลผลิตที่ดีครับพี่น้องนะครับ ถ้าดูแลบ่ดีก็ ข้าวจะเป็นเข่าเม็ดลีบแต่พี่น้องหลายนะครับ น้ำหนัก บ่ดีนะพี่น้องนะครับ เม็ดมันจะไม่เต็มแต่พี่น้องนะครับ เวลาเป็นน้ำหนัก ตอนเกี่ยวมันก็จะได้หน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ขอบคุณครับ